ผม
เปิดมาน่าเกลียดจัง
จากธนูผมเปลี่ยนเป็นไฟแล้วนะฮะ
เราเป็นหัวตั้งแต่เด็กวะ
อุ้ยเลือดเหลือน้อยมาก จะสังเกตว่าผมเสื้อเปลี่ยนไปนะ พอดีไป นี่มาฮะ
ลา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 
คือ ไป
โมบายดูของเอง
เล่นมาก่อนนะครับ
ห้า ห้าห้าอัน
แต่
มียนอะไร
ตายไปอีกสอง
อิว
ห้าตันเจ็ด
ดูใครเขาเองดิ อยากให้น้องใบเห็นภาพ
เป็นสีขาวๆอะเหรอ
เออ
อันนี้มาเลยน่าเกลียดนะรีบทิ้งรีบทิ้งไป
นี่ดูหน่อยได้ไหม
อ่ะต้องไปเริ่มใหม่หมดเลย
เออเดี๋ยวพูด
เพราะเราไม่ได้ซื้อมนุษย์ไว้ด้วยอ่ะ
ทำไมหาใครกัน หน้ายังดีเล่นผู้ชายเลย อีผู้ชาย เดี๋ยวคอย
ชอบ
ชอบหลงคอย
เหลือหนึ่งมา
โอ้ยอะไรเนี่ยนั่งอีกแล้วเนี่ย อยากนั่ง
ซอมบี้มันถูกเว้ย
วันนี้
เราต้องเริ่มใหม่หมดเลย
อยากนั่งไม่ทีนี้บู
ลูกขอหาถ่ายทอยก่อน แบบเดียว
ตายเข้าไปดิ
ก็ได้ อ่ะ
เดี๋ยวน้องใบอยากสาม เอากูผู้ขอถ่ายถอยก่อนดี น้องใบก็เงยหน้าหน่อยดี
ไอ้ทอยที่อยู่หลังไททันนะ
อะไรมันพูดอะไรนะบอก ท้ายทอยที่อยู่หลังไททันนะ ถ่ายถอยก็หลังไอ้ถ่ายถอยก็ผมต้นคอน ต้นคอนสาม
โอ้
ผู้ขอหาแค่แบบเดียว
ให้แบบเจลีจริงๆ
เราเล่นได้เอามากันหรอ เราไม่ชอบเล่น มองอาด เราไม่ชอบเราชอบแต่เราไม่อยากเล่นมัน อ้าวอะไรของมันเราแค่โหลดไว้ตั้งโชว์ ตั้งโชว์ ตั้งโชว์
อุ้ยสมีทำคอมอีกแล้ว
อะไร
แก้ววะ
พี่เบลแก่เหรอ
ก็จะปรับ
แก่หัวน้องใบ
ไม่ได้
แก่หัว
มันต้องอาจจะต้องใช้ดาบ
เราไม่ค่อยชอบแกะ แก่หัวน้องใบ
โอ้
ยี
โอ้ยกำจัดไปสอง
เต็มหน้าผากมาให้พี่เบลติดของบอลไป
ตาย
ไม่เบลสั่งมันไข่ของออกเยอะ
กว่านั้น เลือดกระเซ็นเต็มหน้า
แล้วเบลเคยเห็นเราไข่ของเองเยอะ
ก็เห็นต่อหน้าต่อตา
ไม่
ว่า เอาเพื่อนของมันนะต่อหน้าต่อตาว่าเพื่อนของมันนั้นโดนกระสุนยิง คนละสองนัด แล้วทีนี้เพื่อนมันก็ตายต่อหน้าต่อตามัน
ไม่ตลกเอง ไม่ตลกตลกคนพูดคนเดียว
อย่าตลกดิ อย่าตลก
ไม่ตลกใช่ไหมตลกคนพูดคนเดียว
หนู
เออ
ทำคลิปอยู่ไม่รู้เหรอ
เอาเห็ดแล้วก็ แป้งหมู
ไปต่อเลยนะฮะ
แล้วก็
ไลฟ์
เรายังไม่อยู่เฉยหน่อยสิ
ที
แล้วก็
พิง
แล้วก็
พิง
แล้วก็อันนี้
น้องว่าเราว่าอยากพิงไงก็พิงไง
ไอ้พวกของนี้อะไรอ่ะ
ทำไมฝนตกอ่ะ
เนื้อเนื้อ
ฝนตกมันฟ้าเป็นใจ
เอาแตงโมก็เอาเห็ดแล้วก็เอาเนื้อ
อยากให้เราเย็น
แล้วก็เอาดอกไม้แล้วก็เอา
โอ้ยฝนตก
รู้แล้ว
ฝนมันตกปล่อยๆอ่ะโอ้ยเพิ่งรู้เหรอ
มันตกไก่ลงไป
นั่นสิ
โอ้ย
อะไรไม่รู้ก็ตกมา
มันตก
อะไรหนูรู้ก่อน
ดีๆ
หนูรู้สึกฝนตกใส่หัวน้องนาย
เบ ลรู้ตั้งแต่ตอนออกมานะเองออกมาที่หลังเราก่อนด้วยซ้ำ
ตอนออกมามันยังไม่ตกไม่ใช่หรอ
มันหยดใส่มือไหม
ตก ปล่อยๆไงเองรู้สึกไง
มันหยดใส่ขา โอ้โหมันหยดเหมือนน้องบายเป็นเหมือนน้องบายมีไหวอ่ะ
นี่ยังกำจัดไปก่อนนั้นเฮ
แม่ฝนตกใส่ไหม้
ยยังไม่ได้
มันฝนตกใส่ขา
เฮ้ยแบบว่า ก่อนมาก่อน
แล้วก็ไม่กวาดเลย
เสร็จแล้ว
ผู้มีอะไรจะบอก ผู้ไม่ชอบหาไข่เหาผู้ชอบหาเหาเราชอบดิไข่เหา
เมื่อวานแม่ถูเมื่อวานแล้ว
โอ้โหมันหยดไปบ้านเต็มเลย
เราชอบดิไข่เหาเราชอบดิน้ำมันเอาเป็นเยอะๆบูจนแบบว่าแบบหลายเส้นนะบูเราชอบดึงออกมาทั้งหมดเลยอะ แล้วมันก็เจ็บ
นี่เหมือนน้องมามีไหว
แต่ก็ดึงต่อ
อ่ะเหมือนน้องมามีไหวเลย
ไหว เราทำไมพูดไม่ชัดไง
น้องมามีไหวเลยอ่ะอันนี้มันน่องน้องไม้
มาลูก
แล้วตอนฝนมาเลยหนูจะเข้าบ้านก็เข้าไปสิลูกไปเปิดเขาเข้าคนเดียว
เหมือนน้องมามีน่องไหวอ่ะ
เขาห้องไปกวาดที่
โอ๊ ย
เฮ้ย อยากตีเด็ก
มันร่วงเลย
น้องไม่จะบอกน้องไม่จะพิงไง
พิงก็ไปนอน
กลายเป็นมกระต่าย
เอาเห็ดก่อนดีกว่า
น้องใบแล้วน้องมันไม่อยู่เฉยเลยอ่ะ
แตงโมแล้ว เอาเห็ดแล้ว
โอ้โห
เอามา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอา
เอาแตงโมก็เห็ดแล้วก็เนื้อ
เล็งหัว
บายผมบาย
ดอกไม้
ผมบายเป็น
ตอนแรกจะไปตายแล้วนะกระบี่ขาจับเนื้อโคเนื้อโผล่ขนาด
ยีไข่เหา น่าเกลียด บายไข่เหาใหญ่ ไข่เหาน้องใบมีแม่ไข่เหาน้องใบมีถึง50 ฟองไหม
อุ้ยแล้วก็ดอกไม้แล้วก็
เลย
เป็นร้อย200 300มั้งเยอะแยะเยอะ
โอ้
แหะ
แยะหมด
เอาไปมาดีก่อนมาดีก่อน
แต่ไข่หัก
ไม่ดูผมไป แม่แต่ไข่เหาจะหมดแล้วแม่
ผมว่าอย่างหมอย
ผมก็ว่ายังไง
บูบาย
ดูผมไว้
โอ้โห
เออ
ซี่โครงแตกเลย
ผู้ขอหาอีกหนึ่งตัว
ตรงนี้นะ
ซี่โครงแตก
ขอหาอีกหนึ่งตัว ผมไม่น่าเกลียดมาก อันนี้แหละขอหาอีกหนึ่งตัว ไม่แต่ได้เยอะมากเลยอ่ะ
จะไปดูรูปหลอน จะไปดูรูปหลอนจะไปดูรูปหลอน
แต่ได้เยอะมากเลยอ่ะ
มันเก็บแหละ
จะไปดูรูปหลอนเกม
อยากรู้ไหมได้
มันเก็บแหละ
ซอมบี้เกมฆ่าซอมบี้ไง
ฮะอยากรู้ไหมได้เท่าไหร่พี่
อุ้ยดูดิกระดูกหักตาม
ฝนอย่างเงี้ยมันจะทำให้สบายลูก
บูหา อยากรู้ไหม ไม่จริงอ่ะจริง
เหี้ยนี่มัน
ไม่เห็นว่ามันจริงสามตัวนัดหนึ่งต่อสาม
อันนี้โทรหามาเมื่อกี้นะ
แล้ววะ
ตัวได้เลยค่ะ
เอา ตัวเล็กออกมาแล้วก็
เห็นว่าสองตัวเรียบเลย
ทำไมบางทีเราก็เปิดดีดในหัว
ใบพอจะก่อนหน้านี้พอเห็นตัววัวตายแบบซี่โครงตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
ก็บางทีมันเครียดใช่ไหมเราก็ดีดในหัวเลย
แตกออกมาแบบ หนึ่งเนื้อพอตรงเนี้
ตรงนี้เหรอ
เอาก็ไม่ใช่หรอ
ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยใช่ไหมคะเหมือนถูกหั่นออกไปหมดเลยอ่ะ
ไม่รู้มันดีดยังไงวะ ดีดในหัว
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่เนี่ยถูกหั่นออกไปจนกระดูกหักไปเลยอ่ะพังหายไปเลยอ่ะ
นี่ปอดู
ไม่ได้เรื่อง
เนี่ยตรงนั้นเลย
ตลบมา ดี
นี่มันไข่ลูก ไข่ของไอ้เจ้าเอาไดโนเสาร์แรปเตอร์หรือเปล่า
มันแหละเจออันนี้ที่นอน
แล้วมาหันมาดิ ไหนลองบีบพุงดิ
อันนี้เหมือนที่นอนลูกแรปเตอร์เลย
ค่ะค่ะค่ะ
พี่บอก
โหดเล่นต่อนะ
มานี่มานอนอย่างนี้หน่อยดิแล้วก็บีบพุงตัวเอง บีบพุงตัวเอง
อู้ หัวหลุดเลย
ทำไมสะดือน้องมาเป็นอย่างเงี้ย
บ้านหัวหลุดเลย
สะดือจุน
ไปดูสิคะหัวหลุดเลย
แม่สะดือจุนมันเป็นอะไรอะ
ไปดูสิหัวหลุดเลยไปดูหัวหลุดเลยตัวนี้เว้ยหล่อนะ
น้องว่าอย่างนะ แม่หนูเป็นนะแม่น้องว่าแม่น้องว่างงแงเหรอ
ดูดิตัวนี้ยังหล่อนะหัวหลุดเลยอ่ะ
มันไม่เท่าไหร่
เห็นปะ
ลองส่ง
อุ้ยนี่หัวหลุดอีกแล้ว
เราลองงอนแงไม่แต่มันน้องว่าสะดือจุนนะ
ตาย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 ไปอีกไอเดินไอ้นี่อีกแล้ว
แม่หนูอะ
โอ้
แม่เคยตีน้องปาไหม
ชนยกหรือจัดต่อไป
แม่เคยตีหนูเด็ก
ซอมบี้มันต้องมีเลือดอยู่แล้วเหรอ
ใช่ ไอ้นี่คือไม่ใช่ซอมบี้ใน Minecraft นะคะบายแต่เป็น creeper ใน
แม่
Minecraft อุ้ยบายมันจะระเบิดไหมนี่เนี่ยใช้ปืนยิงตายเลยเอ้าตายซอมบี้ข้างหลังก็ตายเหมือนกัน
ตีเท่าน้องปาเลยไหมเนี่ย แม่ตีน้องปาเยอะกว่า
อู้ดูนะ เห็นไหมตับไตไส้พุงมันโผล่เลย
แต่ว่ารู้สึกมันเหมือน
ไส้มันโผล่เลยบายเห็นไหมคะ
แต่ว่ารู้สึกมันเหมือนกองตูด
แม่ตี เนี่ย
ก็ใช่ไงคะมันเป็นท่าก็คงตูด
รักมากกว่าโบอีก รัก
โอ้โห
รักคือ
เนี่ยเห็นป่ะมันเหมือนสัตว์ประหลาดที่ปากอยู่ตรงนี้เป็นเอเลี่ยนอ่ะ
ไม่ได้ บัว
นี่มัน
เป็นภาพถ่ายคนที่สอง
ต้องกดยิงไหนอะคะ
ก็
เป็นได้
ให้เราเล็งใช่ไหมคะเห็นเลเซอร์แบบนี้ใช่ไหมคะให้คลิก
เห็น
แต่โบยก็บอกว่าพ่อรักแต่หนูกอดก่อน
ธรรมดาก็ยิงออกแล้วค่ะหรือว่าถ้าเป็นธนูเราต้องการยิงตรงไหนใช่ไหมคะเราก็กดคลิกไปตรงนั้นค่ะอย่างเช่นเดี๋ยวพ่อจะไปแปะเป็นธนูนะ
รักมากกว่า แม่
เอาโฆษณามาสก่อน
ไม่
น้องสาวผมนะครับคือไม่ต้องห่วงนะครับนี่คือน้องสาวผมที่อยู่นะครับ
ได้เลยจ้า
น้องสาวผมทำคลิป
เฮ้ย
อิบกัญญาลักษณ์นะครับ กัญญาเลิศ
เพื่อดูตีนเท้าแล้วดิ
กุญยุลิศ
ห่างมาก มันจะห่างตรงไหนติดมากเลยเนี่ย
บายพอได้แล้วเนี่ยซูซี
ดูดิเหมือนเหมือนแบบบัวเท้า
แม่จ๋าลงไปซูซี
บายบายอย่าดื้อเดี๋ยวค่อยเล่น
ซูซี
บายมานี่บายไม่ต้องมีผมเองให้บายเป็นคนเชือก
แล้วปก็ไปขึ้นบ้านแล้วเป็นสักพักไป
ขึ้นบายไม่เลยโป๊
ไปดูตรงนี้
น้องมันจะได้ไม่สูสีหนู
มีบัตรเจท่าน ไม่อยากไปอ่ะ นี่ถ้าอยากยิงตรงไหนใช่ไหมคะใบเนี่ยให้ใบเล็งไปตรงนั้นเห็นป่ะมันจะยิงไป นี่ แต่ปกตินะพวกต้องยิงไปที่เข่าของมันเพื่อให้มันขาหักจะได้เดินตามเราไม่ได้ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ มันจะเดินแบบเนี้ยดูแปลกๆเห็นปะเนื้อโผล่อีกแล้ว
ว่าจะมีแฟนแต่เด็กหรือเปล่า ไม่ ถ้ามันมีนะ ทำไมอ่ะ เพื่ออิจฉา เราไม่อิจฉาเพราะเราไม่ชอบ อาจจะไม่ชอบ
ทำไมซอมบี้วิ่งทำไมอ่ะเมื่อกี้
แม่แต่หนูว่าอาจจะมีแฟนตอนเด็ก
มันเป็นซอมบี้ อีสายพันธุ์แบบคลั่งค่ะบาย
มันไม่สวย ไม่มีใครชอบ
เห็นปะขาหลุดไปแล้วด้วยเห็นปะ
หนูว่าบายไม่มีเพราะว่าบายไม่กล้าพูด ไม่พี่เบลถ้าสมมติใบมีอ่ะ ก็จะตีบาย แม่แล้วแม่จะทำไงอ่ะ
ซอมบี้แบบคุณตำรวจมีเหรอเนี่ย
ตีอ่ะ มีแฟนแต่เด็ก
อะไรนี่มันซอมบี้แบบเหนือทหาร
ถ้ามีแฟนแต่เด็กไม่มี
หันลับ อัพขั้นสุดยอดเลยค่ะบาย มันเลยยิงไม่เข้า
เราไม่ชอบ
ถ้าไม่เล็งดีๆอ่ะถ้าไม่ใช้ขวานอ่ะไอทหารพวกเนี้ยถ้าไม่ใช้ขวานโจมตีนะมันไม่ตาย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้กูซอมบี้มีอาวุธอีกแล้ว
โตบายโตมาจะมีแฟนนะคะไม มีไหม โอเค ไม่มีใช่ไหมบาย
เดี๋ยวบายแล้วบายทายอนาคตของบายออกเหรอ ไม่ตอบ
โบ ไม่ไหม บอกมาเถอะ
เป็นหุ่น
เนี่ยไอ้พวกทหารลับเข้าสุดยอด
ออกมาเถอะ
ออดกับทหารของรัฐบาลอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละ
เราก็แค่เงียบ ไม่บอกมาเถอะ
มันเป็นทหารแบบ
อะไรนะ เราก็แค่เงียบบูหันมาก็ทำ
สายบังชั้นดีเลยค่ะ
แต่ว่าปลดโหลดเกมนี้ในตัวตอบยากให้ไหมไหม
เฉย รู้ว่าเรื่องอะไรจะบอกกับเราแต่เรื่องไม่กล้าบอก
อีกแล้วเหรอ จะเอาอีกแล้วเหรอ
อยากในนี้นะ
เฮ้ยแล้ว
เคกัน แล้วใบจะยิงออกแล้วใบจะกล้าเล่นเหรอเอาซอมบี้มาน่ากลัวมากเลยนะ
อ่ะ
ไม่อยากเล่นนะ
แต่บายคะทหารตัวหนึ่งที่มันเป็น
มัน มีสุนะเอา
ใส่เสื้อสีเขียวค่ะบายนั่นแหละ
แม่หน้าหนาวมันมียุงเยอะหรือเปล่าวะ
มันมีอีกแบบหนึ่งที่ตากับปากนะสีแดงแบบตาโบปากไม่มี
มีอะไรมาเกาะแม่ อะไรวะ
แต่ว่าไม่อยากเล่นนะ
เลย บายไม่กลัวหรอคะเดี๋ยวพอเล่นเดี๋ยวพอโหลดให้
ไม่กลัว
ไม่ต้องแกล้ง ทำไม ทำอย่างนั้น บายทะลึ่งนะ เอ้ย
จับคอ
แต่เราไม่ทะลึ่งอะ
เห็นป่ะยิงพอเรายิงหัวเราจะได้ตังค์มา100เลยค่ะ
อยากพูดอย่างนั้นเองสมควร อยากพูดอย่างนั้นเอง
ตายไปดิ
พี่ว่าเหยียบซอมบี้ทำไมอ่ะ
ก็ต้องเหยียบมันสิ
พี่ว่าทำไมฝนขนซอมบี้อ่ะ
คือซอมบี้ที่เราเหยียบไปปุ๊บแต่ว่ามันยังไถกับพื้นได้ใช่ไหมคะวายนั่นแหละแปลว่ามันยังไม่ตายมันแค่สลบ
แล้วว่าทำได้อย่างนี้
มันแค่โดนพิษยาสลบ
ไปเลยทำเลย
ยิ้มด้วย ไปเป็นคนดูบาย เฮ้ยแล้วว่าทำอย่างนี้ อันเนี้ยรู้ไหมใครเป็นคนสอนเรากิมซี่ กิมซี่เป็นคนสอนเราตั้งแต่ป.4
นั่นคือนักธนูโอ้โห พอบอกพวกมันมายกพวก
เด็กก็มีเพื่อนหรือเปล่าอ่ะ
เด้อเห็นไหมบายมายกพวก
อ๋อมันก็ต้องมีทุกคนโอ้เออมีเยอะมีน้อยว่าไปแบบ
มากันทั้งกองทัพ พวกเขาต้องใช้ขวานพิฆา
มีเยอะน้อย
ก็โรงเรียนเดียวกันก็
แม่มีเพื่อนสนิทไหมอ่ะ
ต ว้า
มีแล้วก็หมอ
ใช้ขวานมันต้องฆ่าไงอ่ะ
ป้าคนนั้น
ก็คลิกเหมือนเดิมค่ะคลิกที่น่าจะเหมือนเล่นปั๊บอัพแคทเลย เนี่ยเห็นปะ
เพื่อน
เห็นปะนี่
บอกออกแคทเหรอ
ใส่
นี่คลิกปั๊บเห็นปะมันตีเลย
แม่นั้นแม่มีเพื่อนเยอะแม่
บอกออก
ฟาดฟาด
เป็นแก๊งห้าหกคน
บอกออกแคทเหรอ
นี่พวดสามารถถีบได้
โอ้เหมือนเราเลย
นี่คือว่า
ด้วยนะแต่พวดขี้เกียจ
ไม่เป็นแฟน
เดี๋ยวพวดถีบโชว์บาย
ไม่แต่สองสาม เบคชอบเพื่อนเยอะมากเลยเออเราไม่ชอบเพื่อนเยอะเท่าไหร่
บอกออกแคทเหรอ
พูดป๊อปอัพ
เพื่อนเยอะแล้วมันรู้สึก
นี่ไอ้ดึงเรือกัน
มันไม่ดี เรามีเพื่อนสนิท ที่ พี่เบล
แต่ว่าไอ้ปวดโดดเกมนี้ให้ไหมเนี่ย
เรามีเพื่อน
ได้ค่ะ
สนิท
นี่ไปดูนะ
เรามีเพื่อนสนิท
ไปเป้าแม่งกระเด็นล้มไปเลย
อ๋อ
หกโมงยัง
เห็นปะ
สาม
อย่างพี่ไหวอ่ะ
6 โมง43
แล้วกลับเอา
พี่เบลเพื่อนสนิทเบลชื่อว่าอะไร
ชีวิตตัวเองเข้าไป
โตไม้
แลกเปลี่ยนมือ
เฮ้ยเบล
ไม่ต้องบิ้ว
เราอยากลอง
อุ้ยรู้เห็นปะ
ไม่ต้องบิ้ว
คอมันอันหักมัน
บาย
ปากเลย อ้าวสนใจอย่างอื่นไม่สนใจตัวเองยังกับโดนฆ่าตาย
เพื่อนสนิทเบลชื่อว่าอะไร ฮะเพื่อนสนิทเบลชื่อว่าอะไร มีหลายคน ชื่ออะไร หลายคน เนี่ยอะไรนะ
แล้วได้ติดต่อไปที่นั่นมาก่อนเลย
ชื่อว่าไอครีมมั้ง
ไข่
ชื่อว่าไอ้ครีม
ไอครีมไอครีม
ครีมไหนอะ นะครีม
ไม่ใช
ข้าว่ปั้น
อ้วนอ้วนใหญ่ๆ
เอาบิว
เราได้ติดต่อมั้งไหมไม่ได้คุยกันเลย
ไม่หนูคุยแต่กับเพื่อนคนอื่น
กับใครอ่ะ
เด็กไอติมอ่ะพี่เบลเพื่อนพี่เบลมีไอติมเนี่ย
พ่อไอ้ข้าวปั้นแล้วก็เพื่อนอยู่คนนึงแล้วก็ใครไม่รู้
บอกไอ้ข้าวบ้านมันก็ยังคุยกันในเฟซอยู่
เบล
เออ
เพื่อนของพี่เบลมีไอติมเนี่ย
แซด
แล้ว
ฮะ
ไอ้ข้าวบ้านมันไปเรียนที่ไหนได้ถามมันป่ะ
ติม
โรงเรียนสาธิต
กับเพื่อนของพี่เบลพี่เบลเพื่อนของพี่เบลมีไอติมเนี่ย
นอกจากแม่เขาก็ย้ายเหรอ เอ้ย พี่เขาก็ย้ายเลยเหรอ
อ่ะมันก็จบป .6 มันก็ต้องย้ายโรงเรียน
อ้าว อีกโง่ย
กัน แล้วไอ้วิวไม่ได้ติดต่อเลย
ไม่หนูอยาก
มีหนู
ไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนหรอก
มีแม่
เล่นตลกเลย
ไอ้ข้าวปั้นแล้วก็ใครล่ะติดต่อกับใคร
ไอ้ไม้
อ๋อมาเรียนที่ไหนรู้ป่ะ
สามโคก ไอวิวก็เรียน
แต่มันก็ ไอ้วิวว่าสามโคกแต่มันยังไม่เปิดเทอมเหมือนกัน
ถ้า เราได้เรียนสามโคกเราก็ต้องไปเล่นกับพี่วิว
แต่ก็ยังไม่เปิดก็ไม่ได้เรียน
แล้วเราอ่ะ
ไอ้วิวก็สามโคกแล้วใครสามโคก
ไม่
ไอ้ไม้ที่
หนูไม่ค่อยชอบ
โหลดเกมนี้ให้ไว้หน่อยได้ไหมอ่ะเกม
อยู่ข้างเดียวป่ะ
ไม่
ที่
เนี้ย
ได้ค่ะ
จนๆหน่อยอะเหรอ
อ้าว
อ้าวไม่เป็นไรเขาจนเหรอ
ทำไม
เขาก็ที่มันเช่าอยู่มันก็อะไรจนไม่ใช่เหรอจนไม่ใช่เหรอ
อ่ะ โหลดได้ว่าหน่อยนะ
เดี๋ยวมันโหลดไม่ได้แล้วบายจะมาว่าพี่โปรด
ฮะ มันจนหรือเปล่าหรือไม่จนจน
ก็ ไม่อยากเล่นนะ
ไม่นะไม่ได้ขายของนะแม่
แล้วถ้ามันโหลดไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้ขายของนะแม่
อยากเล่นจริง
ถ้ามันโหลดไม่ได้พดก็ช่วยไม่ได้เด้อ
บายเดี๋ยวไปโหลดให้บายไม่ไปได้ตังค์เขา
ๆอยาก
อีกอย่างไม่บาย
อยากโหลดจริงๆโหลดเกมนี้ให้พี่นะ
ทำไม
ก็ได้ค่ะก็ได้
เมื่อวานใบหล่นเยอะแล้วของพิมพ์เต็มนะมันแค่บอก
นั่นจี
แล้วก็ โหลดก็ลบอันอื่นให้น้องวายแล้วลบประมาณสองสามอันนะแล้วก็โหลดให้น้องวายใหม่
ไม่ อันที่ไม่เล่นอ่ะ
ใบไม่เล่นอันไหนบอกด้วยนะ
เบลลบเราลบให้น้องวายงั้นแหละ
โอเค
แต่ว่าพอเร็วเกมนี้ให้ว่าหน่อยนะ
โอ้โหดูใบ ยังกระยกกันมาทั้งหมู่บ้าน ด้านไงเราจะไปกินตาย
พี่เบลโหลดเสร็จต้องลองเวลาด้วยนะ
ดูดิ มากันทั้งฝูงกองทัพเลยดีนะยังเหลืออีก2ตัวเดียวซื้อเพิ่มด้วยพวกมีตังอยู่ 8,000 แต่ถ้าจ้างคนมาเพิ่มนะจ้างแค่
มันเป็น วิธี อะไรมันเป็นวิธี เขาบอก เป็นอะไร
3,500
แต่ว่าอันนี้ที่ตกปลาของบาย
เป็นโคเป็นทุกอย่างที่เป็นแล้ว
ต้องตามใจ ไม่หลุดให้เร็ว
เอา
รอเล่นไม่หลุดให้เร็วรอเล่น
เฮ้ย
โหลดเกมนี้ให้
ทำไมบางทำหน้าแบบที่พูดบอกว่าไม่หลุดให้แล้วดิ
ไม่หลุดให้เร็ว
แกล้งเนาะ
ได้ยินเห็นปะว่าซื้อได้อยู่แล้ว
ตอนที่เราลงมามันมีกลิ่นปลาหมึกด้วย
อ๋อใบหนัก
มันก็ต้องกิน
หนัก หนักใบพัดหนัก
แต่หรือว่ามันมีกลิ่นฮอทดอก
ค่ะแต่ว่าโหลดเกมนี้ให้มาไหนมาเนี่ย
ได้ค่ะได้
ค่ะ
อุ้ยโดนยิงหัวซ้ำเข้าไปเลย
เออบุกน้ำเยอะ
เอ้ย กระเด็นตายไป
ก็เราเผ็ด
กินฮอทดอกอยู่วะ เป็นการเผ็ดหรอปะ
เออ
เลิกพูดดูแล้ว
ลูกชิ้น
เอ็งเลิกพูดได้แล้วบาย
เสียงเองมันน่ารำคาญ โอ้ยกินก่อนลูกยังไม่มียาเบาหวานเลย
เออ
กินก่อนลูก
ข้าวแม่ กินข้าวแม่
พี่บาแม่ปากว่ากินข้าวไหมแม่ รู้ไหมบัวสายฟัง
พูดเสียงหนักแน่นมากเลย
ฟัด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 
ทำไมถึงไม่ถามดีๆถามเขาแบบ
ฟั ด จะโดน ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ครับทำไมเสียงน่ารักด้วย
เออ
บาย
รอดอยู่
บาย
ยังรอดอยู่
แม่บายวิ่งอ่ะนะ
ไปวิ่งไป zombie
โนจากตรงนั้น
โหลดเกมนี้ที่ว่าไหน
บายบายจะพูดคำนี้อีกนานไหมคะ
มาอ่ะ โหลดเกมนี้ไปหน่อยจะมาอ่ะ
ได้ได้ได้
อะไรพี่ดูทีวียัง
เอามีดไหม
ดูอะไรตอนนี้พี่ดูทีวี
วันก่อนเรา
ฮะ
ยัง
ไม่ได้ดู
เอามีดนะ
ไม่วันนี้พี่ดูทีวียัง
ได
ดูแล้ว
้ ไหน
ดูตอนไหน
ดูไป ยังไม่ได้ดูเลย
ขอ โหลดเกมนี้ไปหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอ้ยอู้ตายสองเลย
วันนี้
โหลดเกมนี้ให้
เราดูไปแล้ว
โอ้ยบายยัง
ไว้หน่อยนะ
อันนี้บูธให้ดูบ้างเราดูบ้างเพราะเราไม่ได้ดูตั้งแต่
จะพูด นานไหมเนี่ย
อ๋อ
เช้าเลย
โหลดเกมนี้ให้ไว้นะ
ไม่ใช่ไหม เรายังไม่ได้ดูตั้งแต่เช้า
ได้ ได้อยู่แล้ว
ตอนที่เราออกดู ออกมาเล่นโทรศัพท์เนาะเรายังไม่เปิดเลย
อัดได้อยู่แล้วได้อยู่
ไม่เอาเล่นแล้วไม่เอา
อัดได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
เรายังไม่ได้เล่นอันนั้นน้องใบบอกว่าจะดู
อัดได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
เออแล้วทำไมเพื่อนดูด่าพี่ก็สีแบบว่าเป็นไม่กินดูจะอยู่
อัดได้อยู่แล้วอู้ใครขาดเลย เออ เออฟาดฟันเออเขานี่เสียเลือดไปเป็นจากมากเลยเออเออเจอซอมบี้ทุบด้วยเออ
คิสคิสเมคอัพ คิสคิสเมคอัพ คิดคิดคิด คิดเมคอัพ
อ๋อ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 
น้องใบลองกดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ กระดิ่งดิ้งดิ้ง
อาตาดิงดิง กระดิ่ง
น้องใบลองกดกระดิ่งดิ
มา น้องหมามาหน้าบ้านเรา
น้องหมาสุดหล่อ
สวย
ค่ะ
จะไปกรอบมันด้วย
หมาไปแล้ว
โอ้โห